เจ็ด สัญญาณเตือนว่าเพื่อนๆกำลังขาดน้ำนะครับ สวัสดีครับ ผมแป้ง The Office Man ครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆดื่มน้ำกันวันละกี่แก้วครับ ถ้าน้อยกว่าวันละ หกถึงแปด แก้วเนี่ย ระวังให้ดีนะครับ ร่างกายของเพื่อนๆกำลังจะส่งสัญญาณเตือนว่าเพื่อนๆขาดน้ำโดยที่ไม่รู้ตัว สัญญาณข้อที่หนึ่งครับ ปากแห้งลิ้นเหนียว น้ำลายในปากเราน้อยลงนะครับ ปากแห้งนะครับ แล้วก็รู้สึกมีกลิ่นปาก สอง ปัสสาวะน้อยมีสีเข้มครับ โดยปกติคนเราเนี่ยจะมีการปัสสาวะทุกๆ สามถึงสี่ ชั่วโมง ถ้าห่างกว่านั้นนะครับ หรือปัสสาวะมีสีเข้มเนี่ย ต้องระวังให้ดีนะครับ มีโอกาสร่างกายเรากำลังขาดน้ำ สาม ปวดหัวโดยไม่ทราบสาเหตุครับ เนื่องจากสมองเราเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบหลักครับ ทำให้เลือดไหลเวียนเนี่ยไม่ดีครับ จะจะทำให้เกิดอาการปวดหัวได้ สี่ เหนื่อยง่ายเพลียง่ายครับ ร่างกายขาดน้ำเนี่ยก็เท่ากับระบบการเผาผลาญของร่างกายเนี่ยมันช้าลงครับ ทำให้พลังงานตกฮวบ ห้า ผิวแห้งไม่ยืดหยุ่นครับ ลองให้เพื่อนๆลองจับผิวตัวเองดูนะครับ ถ้ากดลงไปแล้วมันไม่เด้งกลับคืนสภาพแบบเร็วนะครับ นั่นแปลว่าร่างกายกำลังเตือนว่าคุณกำลังขาดน้ำครับผม หก หิวทั้งๆที่เพิ่งกินครับ จริงๆเพื่อนๆอาจจะไม่ได้หิวก็ได้นะครับ เพื่อนๆอาจจะแค่กระหายน้ำนะครับ แต่สมองเนี่ยมันกำลังสับสนว่าเราหิวหรือกระหายครับ เจ็ด เวียนหัวหน้ามืดเวลาเพื่อนๆเปลี่ยนท่าเร็วๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเวลาเพื่อนๆลุกเก้าอี้หรือก้มเก็บของเร็วๆเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้เพื่อนๆหน้ามืดได้นะครับ เนื่องจากความดันต่ำที่เกิดจากภาวะการขาดน้ำนะครับ ลองเช็คกันดูนะครับว่าเพื่อนๆมีอาการแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ต้องระวังนะครับ อย่าดื่มน้ำน้อยกว่าวันละ หกถึงแปด แก้วนะครับ หรือเพื่อนๆจะหากระติกน้ำนะครับ ใหญ่ๆ ถ้าสำหรับคนออฟฟิศอย่างผมนะครับ หากระติกน้ำใหญ่ๆมาตั้งไว้นะครับ ถ้าขี้เกียจลุกบ่อยๆนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวสุขภาพง่ายๆแบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ